สวัสดีครับ หลังจากที่เราทำคำบรรยายอัตโนมัติโดยโปรแกรม Clipchamp แล้วนะครับ เราก็จะเอามัน ใส่ใน YouTube นะฮะ ก็เริ่มต้นเลยอยู่ด้าน ขวามือของเรานะฮะ ทั้งหมดนี้ทำผ่านมือถือนะครับ เราก็ดาวน์โหลดคำบรรยายครับ เคยดาวน์โหลดแล้วไม่เป็นไร ก็ดาวน์โหลดไปนะครับแล้วคลิกเข้าไปดูรายละเอียดหน่อยนะครับ นี่ผมดาวน์โหลดมาไว้แล้วนะครับ คราวนี้เรามาลองเปิดดูนะครับ เปิดด้วยนะครับ โปรแกรมตอนแรกก็หาไม่ค่อยเจอนะครับแต่คราวนี้ โปรแกรมที่เปิดได้นะครับ ก็เป็นโปรแกรมชื่อว่า Text Viewer นะครับ สีส้มๆตรงนี้นะครับ ไปสามารถดาวน์โหลดได้ที่แอป ไม่ใช่ Play Store ครับคลิกเข้าไปดูเลยนะครับ นี่ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มี number นะครับ เริ่มจาก0นะฮะ แล้วก็มีเวลานะครับ แล้วก็มีคำบรรยายของเรานี่เป็นอย่างนี้ ถ้าเราพูดชัดไม่มีเสียงดนตรี ไม่มีเสียงรบกวนก็ สามารถ มีความถูกต้องที่เพิ่มขึ้นนะครับ โอเค คราวนี้เราไป เอาคำบรรยายเนี้ยไปใส่ใน YouTube เลย โอเค เราก็ไปที่ YouTube Studio นะครับ กด Studio YouTube นะฮะ แล้วก็กด Enter ปึ๊บเข้ามาแล้วนะฮะ ซึ่งสามารถเข้า ผ่านมือถือเราได้นะครับ โอเค โดยที่เราจะต้องให้เลือกเป็น ไซส์สำหรับเดสก์ท็อปนะครับ ตอนนี้ถ้ากดไปมันก็จะเป็นไซส์สำหรับมือถือนะฮะ เรา ก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นไซส์สำหรับเดสก์ท็อปนะฮะ แล้วก็มา ด้านซ้ายมือนะฮะ เราก็จะ ไปที่เนื้อหาที่เราจะใส่ นะครับ เป็นตัวนี้นะฮะ เป็นรูปเครื่องหมายของ YouTube นะครับ โอเค นี่คลิกเลยนะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาของช่องนะครับ เราก็ เลือก ขอจอดหนึ่ง เป็นเนื้อหาของช่องนะครับ เราก็เลือก เนื้อหาที่เราจะต้องการ นะฮะ จะลำบากนิดหนึ่ง เลือก เรื่องที่เราต้องการจะใส่คำบรรยายนะครับ โอเค แต่ก่อนจะทำสิ่งอื่นใดนะฮะในหน้ารายละเอียดของวิดีโอนะครับ ให้เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ เช็คก่อนว่าภาษาของเราเป็นภาษาที่เราต้องการหรือเปล่านะฮะเลื่อนลงไปข้างล่างกดแสดงเพิ่มเติม กด นะฮะ แล้วก็เลื่อนไปนะฮะจนกระทั่งใบรับรองภาษานะฮะตรงส่วนนี้เราก็ใส่ภาษาที่ถูกต้องของเรานะฮะเช่นของเราเป็นภาษาไทยเราก็เลือกภาษาไทยนะฮะโดยกด drop down list แล้วก็เลือกนะครับ นี่ตรงนี้อันนี้เราเลือกไว้แล้วนะครับ โอเคมาถึงการใส่ ภาษาของเรานะครับ ด้านซ้ายมือนะฮะ ปึ๊บ นี่รูปนี้นะฮะ เดี๋ยวชี้ดูนะครับ รูปนี้ นี่ตัวนี้นะฮะคลิกไปจะเป็นเรื่องคำบรรยายนะครับกดเลยครับ เขาก็จะเขียนภาษาไทยของวิดีโอนะฮะจริงๆอาจจะมีการทำให้อัตโนมัตินะครับแต่ของผมไม่เคยเจอนะครับว่ามันทำให้อัตโนมัติก็เลยต้องใช้โปรแกรม Clipchamp นะครับ แล้วก็มาอัปโหลดใส่นะฮะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้คำบรรยายวิดีโอนะฮะภาษาไทยแก้ไขเมื่อนะครับ ชื่อนะก็เราก็ไปเพิ่มคำบรรยายครับ แล้วก็เลื่อนมาซ้ายมือหน่อยนะฮะก็จะมีตัวเลือกให้นะฮะ อัปโหลดไฟล์ซิงค์อัตโนมัติพิมพ์ด้วยตนเองแปลอัตโนมัตินะครับ เราก็ มีไฟล์อยู่แล้วเราก็เลือกที่อัปโหลดไฟล์ครับ นี่ ตรงนี้อัปโหลดไฟล์นะครับเลือกไปเลยครับ กด เขาก็จะถามว่าเลือกประเภทไฟล์ของคำบรรยายนะฮะ คำบรรยายของเรามีเวลาหรือเปล่ามีครับ เราก็เลือกไปเลยครับดำเนินการต่อครับ คราวนี้เขาก็จะไปที่ไฟล์ครับแล้วก็ไปหาไฟล์ ที่เราได้ดาวน์โหลดไว้แล้วนะฮะ ถ้าไม่เจอก็กดดาวน์โหลดเนี่ยนะอันนี้มันล่าสุดจริงๆควรจะเจอใช้ search เอาฮะ แล้วกด SRT นะครับก็คือนามสกุลไฟล์ของเรานั่นเองนะฮะ ปึ๊บ ก็จะมาเจออย่างนี้นะฮะ ไม่น่าจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวสักครู่นะครับ มาต่อกันนะครับ เมื่อสักครู่ที่หาไม่เจอนะฮะ เมื่อว่า เราเลือกโฟลเดอร์ผิดนะฮะ ก็เดี๋ยวไปโฟลเดอร์ที่ถูกต้องนะครับ เราไม่ต้องไปโฟลเดอร์ที่ถูกต้องเลย เราไป ทั้งตัว เขาเรียกอะไรนะ ทั้งตัว ไดรฟ์ของเราเลยนะกันนะฮะ ทั้งตัวโทรศัพท์ของเราเลย มันคราวนี้ก็จะหาทั้งตัวโทรศัพท์ของเราเลย ค้นหานะครับ กดปุ่มค้นหา แล้วก็พิมพ์คำว่า นามสกุลของไฟล์ไป เดี๋ยวเขาก็จะมานะฮะ SRT ครับ กดค้นหาครับ สักครู่นะครับ มาแล้วเมื่อสักครู่ นี่นะฮะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนรูปแบบเป็นนี่ ของเราเป็น cover นะครับ cover YouTube นะครับ คราวนี้ก็เลือกไฟล์ครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ คราวนี้ก็สามารถแก้ไขได้นะฮะ เขาก็จะกำหนดช่วงเวลาลักษณะรูปหน้าจอก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ โอเค คราวนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ กดเผยแพร่ครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่ม ภาษาอังกฤษนะฮะ ก็สามารถเพิ่มได้เลยนะฮะ แต่เราควรจะแก้ไขภาษาไทยให้ถูกต้องก่อนนะครับ นี้เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เพิ่มภาษานะครับ กดเพิ่มภาษา ขยายหน่อยนะฮะ เป็นภาษาอังกฤษครับ ออ่างน่าจะอยู่ข้างล่างสุด อังกฤษธรรมดานะครับ เลือกครับ โอเคครับ แล้วก็กดเพิ่มครับ กดเพิ่มครับ ไปเลยนะครับปึ๊บ อันนี้เขาก็จะให้ หน้าปกนะครับ เราก็ ให้เขาแปลอัตโนมัติ ได้นะฮะ นี้ยังแปลอัตโนมัติไม่ได้สำหรับตัว ยกเลิกก่อน โอเค อันนี้ก็เพิ่มเราก็ไปแปลโดย Google แล้วก็เอามาใส่ก็ได้นะครับ หรือว่าใครมีความสามารถด้านภาษาอังกฤษก็ใส่ไปเลยนะฮะ สำหรับคำบรรยายเนี่ยสามารถแปลให้อัตโนมัติได้นะครับ นี่นะครับ นี่ตรงนี้นะฮะที่เขียนว่าแปลอัตโนมัติ ขอย้อนกลับมานะครับ ย้อนกลับ ยกเลิก ยกเลิก ปิดไปก่อน ทิ้งการเปลี่ยนแปลงนะฮะ อีกทีนะครับ เพิ่มนะครับ แล้วก็ไปตรงส่วนนี้นะฮะ แปลอัตโนมัติครับ กดครับ นี่คราวนี้เขาก็ แปลให้เลยนะฮะเราว่าสวัสดีก็เป็นฮัลโหลนะฮะ This one is about add cover to video โอ้ใช้ได้นะฮะ by using mobile phone โอเคนะครับ ใช้โปรแกรมYouTube นะฮะ YouTube Studio นะครับ Let's look มันดูกันเลยนะฮะก็แปลใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่เราก็ตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับ โอเค เราก็จะเผยแพร่กันเลยนะครับปึ๊บ เสร็จแล้วนะฮะ <coughs> เราก็ กลับไปดู ช่องกลับไปดู YouTube ของเราเลยว่ามีคำบรรยายหรือเปล่านะฮะ อันนี้ ก็
นี่ก็ มาเรื่องการใส่หน้าปกวิดีโอนะครับ โดยใช้มือถือนะฮะ
ก็เป็น
โปรแกรมของYouTube นะครับ เป็นโปรแกรม YouTube Studio นะครับเดี๋ยวไปดูตัวโปรแกรมก่อนนะฮะ ตัวโปรแกรม YouTube Studio นะฮะ ก็เป็น YT Studio นะครับ ก็ เป็นตัวนี้นะฮะ YT Studio นะฮะ ก็ดาวน์โหลด
อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งนะฮะ เพื่อให้เขา นำคำบรรยายขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวสักพักจะมาเปิดให้ดูนะครับ จริงๆแล้วเขาก็มาเลยนะฮะ หลังจากที่เราเผยแพร่นะฮะแต่ตอนนี้เรากดดูไม่เป็นเองนะครับ
เดี๋ยวไปดูตัวโปรแกรมก่อนนะฮะ ตัวโปรแกรม YouTube Studio นะฮะ ก็เป็น YT Studio นะครับ ก็ เป็นตัวนี้นะฮะ
ถ้ากดเป็น YouTube นะฮะ ก็กดไปที่ CC นะครับ แล้วก็เปิดคำบรรยายภาษาไทยแล้ว ลองมาดูครับ เรามีคำบรรยาย
YT Studio นะฮะ ก็ดาวน์โหลดได้ App Store เลยนะครับ เฮ้ย Play Store ขอไป โอเค เราก็กดเข้าไปหาเขาเลยกัน ปึ๊บปึ๊บ กด นี่นะฮะ คราวนี้หน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะว่าช่องเรามีผู้ติดตาม เท่าไหร่ยอดดูเท่าไหร่นะฮะเมื่อ 28 วันที่ผ่านมานะฮะก็ประมาณนี้นะครับ เวลาในการดูกี่ชั่วโมงนะฮะก็ เอาเข้าเรื่องของเราเลยก็คือเราจะมาใส่หน้าปกเวลาที่เราดูในโปรแกรม YouTube นะฮะเราก็จะเห็นเป็นหน้าแรกถ้าเราไม่ทักใส่อะไรเลย YouTube ก็
โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ พอดีผมเพิ่มหน้าปกไปหน่อยเสียงก็เลยไม่ค่อยตรงกันจริงๆเขาตรงนะฮะ โอเคครับขอบคุณครับ